มาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะสำหรับในเรื่องของการยึดมั่นหัวข้อที่พี่เอ๋จะแชร์ในวันนี้เขาเรียกว่าเขาเรียกว่าการประคองดีกว่าจะบอกว่ายึดมั่นทัศนคติที่ดีหรือ attitude ที่ดีก็ไม่ใช่เขาเรียกว่าประการประคองทัศนคติที่ดีให้มันแบบอย่างต่อเนื่องนะคะมันดีต่อในเรื่องของเอาวิธีคิดของพี่เอ๋ก่อนแบบในในส่วนของเอ๋ก่อนคืออันดับแรกคือในเรื่องของสุขภาพนะคะไม่ใช่สุขภาพในเรื่องของด้านความคิดหรือสุขภาพจิตของคุณจะดีนะคะถ้าคุณประคองได้ดีตลอดทั้งวันดีไหมแค่สุขภาพจิตดีมันก็ดีแล้วล่ะโอเคไหมแต่ถ้าในเรื่องของการทำงานนะไม่ใช่ว่าสุขภาพจิตจะดีอย่างเดียวแต่ถ้าคุณมีในเรื่องของการยึดมั่นทัศนคติที่ดีในหัวข้อที่พี่เอ๋บอกนะคะรักษามุมมองความคิดที่ดีเขาเรียกว่าเป็นเขาเรียกการให้กำลังใจทั้งตัวเราเองได้แล้วก็ทำให้เรามีมีกำลังใจในการทำงานตลอดทั้งวันพอเราให้กำลังใจตัวเองได้เราก็สามารถให้กำลังใจคนอื่นได้เหมือนกันประมาณนี้โอเคนะสองอย่างก็พอแล้วไม่ต้องเยอะแยะมากมายนะคะอ่ะในเรื่องของเขาเรียกว่าวิธีคิดเล็กๆน้อยๆนะคะประมาณนี้แต่ว่าในเรื่องของวิธีการล่ะ how to ในเรื่องของสิ่งที่เราจะต้อง มีการให้กำลังใจตัวเองหรือการรักษามุมมองทัศนคติให้ดีตลอดทั้งวันเนี่ยมีอะไรยังไงบ้างอ่า attitude อ่ะ good แบบ good good นะคะ very good เลยก็ได้ค่ะก็คือ how to ข้อหนึ่งเลยนะคือมันจะมีแค่สองพี่เอ๋แยกเป็นแค่สองรูปแบบให้เพื่อนๆเข้าใจง่ายๆนะคะเป็นสิ่งที่เราควบคุมด้วยตัวเราเองได้กับสิ่งที่เราไม่สามารถควบคุมได้แต่เราพยายามควบคุมมันอะอะไรอย่างเงี้ยมันไงมันก็คือไม่ได้ไม่ได้คือไม่ได้ค่ะสิ่งแรกเลยข้อหนึ่งนะคะก็คือดูข้างบนเลยนะคะก็คือในเรื่องของการควบคุมตัวเราเองนี่แหละในเรื่องของสภาวะอารมณ์นะคะบางทีเราจะมีอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลง เหมือนชีวิตมันเป็นกราฟเลยถูกไหมในแต่ละวันบางคนแบบขึ้นเยอะลงเยอะขึ้นขึ้นลงแบบว่าเออฉันก็งงกับเธอไปเลยนะอะไรเงี้ยเธอเป็นอะไรของเธอบางทีเราเรายังไม่เข้าใจตัวเราเองเลยแล้วเราจะให้คนอื่นเขามาเข้าใจเราได้แบบได้ไหมไม่ได้ดังนั้นคือเราต้องเข้าใจตัวเราเองก่อนว่าบางทีเราเป็นคนค่อนข้างที่จะเยอะเยอะในที่นี้หมายถึงอารมณ์เยอะนะคะอารมณ์พุ่งพล่านเลยขึ้นปี๊ดอะไรอย่างเงี้ยแบบฉันอารมณ์ไม่ดีนะแล้วเราก็ คือมันก็ทำให้สุขภาพจิตเราเสียนะคะสุขภาพจิตเราเสียปุ๊บเราทำอะไรเนี่ยมันก็ไม่ไม่ทำให้เราอะเขาเรียกว่าอะไรอะ อ่าอารมณ์ไม่ดี ผิวเรานึกง่ายๆเลยให้นึกอย่างนี้เวลาเราอารมณ์ไม่ดีผิวไม่ดีสิวจะขึ้นทุกอย่างเลยหน้าไม่สวยเป็นไงหน้าเหี่ยวเอออะไรอีกละมากมายหลายสิ่งแค่แบบทำให้เราไม่สวยทำให้เราไม่หล่อ เออก็ประมาณเนี้ยนะคะสังเกตดูคนที่ อารมณ์ดีนะคะเราก็จะมีคนที่ดึงดูดให้คนเนี่ยเขาเข้ามาหาเราค่อนข้างจะเยอะแต่ถ้าอารมณ์เสียตลอดเวลาอะไรก็บูดเหมือนแบบวันนี้อีเมียนี้ก็บูดกลับบ้านไปเลยอยากกลับบ้านป้ายยกตัวอย่างง่ายๆโอ้โหกลับบ้านไปต้องเจออีเมียเป็นเหมือนนึกนึกว่าร็อตไวเลอร์อย่างเงี้ยก็ไม่ไหวไหมเออมันก็ต้องมีความแบบเขาเรียกว่าอะไรทัศนคติในเรื่องของทั้งในที่ทำงานแล้วก็ทั้งที่บ้านก็ต้องแบบเป็นไงประคองอ่ะง่ายๆนะคะบางทีเราเจอสภาวะหลากหลายเลยในแต่ละวันในเรื่องของการทำงานหรือไม่ก็ในเรื่องของการอาจจะเจอแค่รถติด กูก็ปวดหัวแหละไม่ไหวบางทีคนแบบนี้มันก็ทำให้เราไงสุขภาพจิตเสียนะมาจูดที่ตัวเราก่อนถ้าเราแบบอารมณ์ขึ้นง่ายเรารู้ตัวเหมือนสก่อนสมัยก่อนพี่เอ๋แนะนำก่อนอย่างพี่เอ๋ก็จะเป็นสไตล์เหมือนแบบอารมณ์เหมือนแบบขึ้นปี๊ดเลยสมัยก่อนเนี่ยคือไม่รู้ว่าตัวเองจะทำยังไงกับสิ่งนี้เหล่านี้ก็ไปชอบไปวัดไปปฏิบัติธรรมไปเดินจงกรม <laughs> ไม่ใช่ตัวเรากลมเลยค่ะนะคะไม่ใช่แบบไปแบบนั่งสมาธิให้แบบจิตมันแบบไม่ฟุ้งซ่านโอ้คือหนักมากคือแบบยังงงอยู่เองว่าเออทำไงดีอะไรเงี้ยจริงๆอ่ะมันมันไม่ต้องไปขนาดนั้นเหมือนพี่เอ๋นะแต่ว่าอยากเล่าอยากแชร์ให้ฟังว่าจริงๆถ้าเรารู้ว่าเราเป็นคนที่อารมณ์เยอะแบบนิดนึงก็คือเอาละมันก็จะมีผลกระทบหลากหลายนอกจากหลักๆคือผลกระทบต่อตัวเราเองแน่นอนเวลาเราเวลาเราทัศนคติไม่ดีอารมณ์ไม่ดี มันเกิดในสุขภาพจิตเราเลยจิตเสียนะคะบอกเลยสะสมทุกวันเนี่ยอาจจะเป็นโรคประสาทได้นะคะอันนี้คือควบคุมที่ตัวเราเองก่อนไปแล้วคือสิ่งที่ควบคุมได้คือตัวเราเองนะคะในเรื่องของสภาวะอารมณ์หรืออะไรก็แล้วแต่ควบคุมง่ายสุดแต่ว่าข้อสองเนี่ยเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าอะไรจากควบคุมได้เนี่ยก็คือเป็นการควบคุมไม่ได้นั่นเองก็คือในเรื่องของแล้วอะไรบ้างล่ะที่เราควบคุมไม่ได้ยกตัวอย่างเช่นวันนี้เราทำงานเราก็คือจะมีในเรื่องของอะไรบุคคลที่สามบุคคลที่สี่บุคคลที่ห้า <laughs> อะไรเยอะแยะมากมายเลยเราควบคุมเขาได้ไหมในเรื่องของอ่ะอารมณ์ก็ได้เราควบคุมไม่ได้นะบางทีเขาอาจจะทะเลาะกับที่บ้านมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือเราเจอลูกค้าเราเจอลูกค้านะคะเขาเรียกก็คือบุคคลที่สามนะบางคนคืออารมณ์ไม่ดีอ่ะอาจจะเกิดจากการที่เอ่อทำงานเหนื่อยกันทั้งวันเลยอะไรอย่างนี้ควบคุมได้ไหมนะคะสภาวะอากาศ ร้อนหนาวต่างๆเลยเราควบคุมไม่ได้นะเออเหมือนสมัยก่อนพี่เอกจะบอกอะไรร้อนก็เปิดแอร์สิเออก็เย็นแล้วอะไรอย่างเงี้ยอืมร้อนก็เปิดแอร์ถ้าอยากมีคนดูแลต้องเปิดใจอ๋ออันนี้ไม่ใช่นะคะอ่ะโอเคนะคะในเรื่องของบุคคลที่สามเรื่องของลูกค้าอันนี้ก็ควบคุมไม่ได้นะจริงๆลูกค้าควบคุมไม่ได้เพราะอะไรอย่างเช่นลูกค้าบอกไม่มีตังค์อ่ะ โอ้พี่อยากได้นะแต่พี่ไม่มีเงินอันนี้ควบคุมได้ไหมควบคุมไม่ได้นะลูกค้าบอกว่าวงเงินเต็ม จัดเซตลูกค้าเสร็จปุ๊บไปหน้าเคาน์เตอร์ลูกค้าบอกวงเงินเต็มอย่างเงี้ยอันนี้ก็คือแบบลูกค้ามีใบต่อไปไหมคะมีใบไหมคะไม่มีนะคะลูกค้าบอกว่าพี่ไม่ได้พกเงินสดเลยควบคุมได้ไหมควบคุมได้ควบคุมได้นิดนึงก็คือบอกลูกค้าปกติลูกค้าใช้เป็นบัตรเครดิตก็ได้นะคะรูดได้ไม่ชัดอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือควบคุมได้แต่ถ้าลูกค้าบอกไม่มีตังค์เนี้ยหรือวงเงินเต็มเนี้ยเราก็ไม่สามารถที่จะไป ควบคุมในลูกค้าได้นะคะแต่เราสามารถที่จะอาจจะเป็นการ add ไลน์ลูกค้าสิ้นเดือนวงเงินลูกค้าอาจจะเป็นวงเงินใหม่อะไรอย่างเงี้ยวงเงินเต็มบัตรเต็มอะไรอย่างเงี้ยใช้ทุกใบและวงเงินเต็มหมดทุกใบเลยอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ควบคุมไม่ได้นะแต่เราสามารถที่จะเก็บ add ไลน์ฐานลูกค้าไว้ในกรณีที่อันนี้ออฟไลน์นะเก็บฐานลูกค้าไว้เสร็จปุ๊บนะคะให้ลูกค้า add มานะคะในกรณีที่หลังจากที่เขาจ่ายชำระหนี้สินบัตรเครดิตเสร็จแล้วแต่เขาก็ยังมีความต้องการหรืออยากได้ในสิ่งที่เราแนะนำเนี่ยเขาก็อาจจะกลับมา follow กลับมาในเรื่องของการซื้อซ้ำนะคะแล้วก็อาจจะจัดเซต เป็นผลบุญจากการที่เราอะสั่งสมบุญไว้นะ ก็คือเราแนะนำลูกค้าไว้ตั้งแต่ไม่ใช่ถ้าบางก่อนลบตั้งแต่กลางเดือนที่กลางเดือนที่ผ่านมาปลายเดือนลูกค้ามีตังลูกค้าก็มีการสั่งออนไลน์ นี่ออฟไลน์เป็นไงออฟไลน์คุณก็เลิศออนไลน์คุณก็ต่อเลยค่ะ ลูกค้าค่อยสั่งซื้อออนไลน์หลังจากอ่ะสิ้นเดือนก็ได้นะอะไรประมาณนี้ อันนี้คือสิ่งที่ควบสามมุมมองที่ดีนะคะ ในการทำงานเพื่อให้เรามีกำลังใจในการทำงานนะคะ ก็อยากให้แชร์ประมาณ อยากให้แชร์อะไรเพิ่มเติมนะคะ จริงๆ คือจริงๆ มันมีในเรื่องของการมีเป้าหมายก่อน ในเรื่องของก่อนที่คุณจะมี attitude ที่ดีนะคะ มันจะมีเทคนิคมากมายเลยจริงๆอย่างพี่เอ๋แชร์ในเรื่องของคลิปต่อไปดีกว่า ในเรื่องของการมีเป้าหมาย ชัดเจนตลอดเหมือนการยึดมั่น attitude ที่ดีตลอดยาวนาน ตลอดทั้งวันทั้งเดือนทั้งปีเนี่ย มันก็จะมีในเรื่องของการมีเขาเรียกว่าโฟกัสเป้าหมายที่ชัดเจนเนี่ยยังไงบ้าง ก็จะเป็น อี พี ถัดไปดีกว่านะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กด follow นะคะ ค่อนข้างที่จะแบบเขาเรียกว่าอะไรเพื่อเราจะได้แบบเฮ้ย แล้วเราจะมีการตั้งโปรยังไงบ้าง ตั้งไปแล้วคือต้องไงต่อวะ อะไรอย่างเงี้ย ก็เจอกันใหม่ใน อี พี ถัดไปนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ บ๊ายบาย เจอกันใหม่ใน อี พี ถัดไปเลยค่ะ